เปิดงานแล้วนะคะพี่ๆตัวแสบจะไปเปิดงานแล้ว เตรียมตัวไปเปิดงาน
เอ้าอุ้มมอเตอร์ไซค์
มอไซค์มอไซค์ค่ะ
กระไดดิงัดกระไดเอ้ยกันแน่ เอาหนาว เอาหนาว
ดูดู
เอา เอาเอา เอาเนี่ย เอาเนี่ยเนี่ย ถอยลูก
แก้วจ๋า อยู่นิ่งๆสักห้านาทีเถอะพี่ขอร้อง เวียนหัว
เอาหนาวเนี่ย
สงสารแม่กับพ่อหน่อยเองนะเองอู้สงสารแม่กับพ่อหน่อย
เอาหนาวนู้นไปดูเขาทำพิธีอะไรนู้นไป ให้เขาดูอะไรเราแก้วมัน เอา เนี่ยเนี่ย เอา เออแก้วเปิดแล้วเฮ้ย
ไปอีกแล้ว แอบเปิดของเขาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยลักเปิด โอ้ยโอ้ย โอ้ยลักเปิดของเขา แอบเปิด
เอาไปอยู่เด้อครับ
ดูดูคอบอคอบอแก โอ้ยน้องสาวหนูแอบเปิดงานก่อนเพื่อนเลย
เอ๊ะกูอะไรเอ้ย
ความเด็กอ้วน เอา ไอเด็กอ้วน เอา คนอื่นเขายังไม่ได้เข้ามาเปิดงาน โอ้โห อร่อยอร่อยทั้งแม่ทั้งลูก
เอากินเลยเอากินเลย เอาไปอยู่
แก้ว แก้วเอ้ยโอ้ยเกรงใจ เกรงใจเจ้าภาพเขาหน่อย ดูดูดู โอ้ยเกรงใจเจ้าภาพเขาหน่อยน้องสาว คือกินพื้นที่แค่คู่นี่นะ ลำก้อนเขา
แม่ต้อยแม่ต้อย
แก้วตาแก้วตา ทานขนมค่ะ เขาเล่นน้ำเขาได้ละ
อ่ะหันหันหันออกกล้องก็ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ที่ไม่ทิ้งแก้วตานะครับ
แม่ไม่มา แม่ไม่มา
พ่อวีพ่อวีถ่ายให้หน่อยได้ไหม
ฉุดฉุดไม่อยู่แล้ว
ให้พ่อวีถ่ายให้นะคะ เพราะว่าน้องช้างเยอะนะคะเอาพ่อวี
กินพื้นที่ด้วย กินพื้นที่ โอ้ยขยับแน่มันกินพื้นที่เขา
เสื้อนั่งกันหมดนี่บ่เสื้อนี่
เออเยบมันมันขวางเขา อ๋ออ๋อพ่อพ่อเขาอยาก
ไหนจับตรงไหนลูก
ขัดมือ
เอาได้เลย เอาลูกเอาพอแล้ว
มาค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ส่งต่อกล้องให้พ่อรุนนะคะ พ่อรุนอยากลองถือกล้อง ไหนคะ โอเค สำหรับสำหรับน้องๆช้างเล็กนะคะ ก็จะมีจัดโต๊ะพิเศษอยู่ทางด้านหลังนี้ นี่ ทีม ทีมน้องน้องน้อย ทีมน้องน้อยก็จะจัดโต๊ะพิเศษอยู่ทางด้านหลัง และมาหาน้องนโม นี่น้องนโม นโมได้โต๊ะพิเศษ ผมสู้พี่ๆเขาไม่ไหวครับ พี่แก้ว พี่แก้วเล่นเปิดงานก่อนเพื่อนเลย <laughs> ก็บรรดาน้องเล็กนะคะ ก็จะได้แยกทานอยู่ทางด้านนอกเนาะ เพราะว่าทางด้านนั้นก็จะเป็นพี่ๆช้างโตกัน ก็มีกันหลายเชือกเลย เด็กจิ๋วของมินนี่ โอ้โห อ่ะ สงสัยอยู่จนปิดงานนี่แหละค่ะ จะอยู่จนเขาเก็บโต๊ะหรือเปล่านี่
อันนี้พ่อลุงครับสวัสดีครับ
<laughs>
ลุงน้อยเด้อไม่ใช่ลุงใหญ่เด้อ
แก้ว ดีจ้ะน้าอ้วนน้าอ้วนนี่มานี่มาทางนี่มาทางพี่
แม่แม่อะถอยถอยเห็นท่าควายหางเพิ่นแหน่เพิ่นคือสิกินม่วนกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแท้เปิดก่อนหมู่
ขวางโลกอยู่
ปิดฮึฮึโอ้ยเด็กอ้วน โอ้โหโอ้โหสบายใจ
มีตัวนี้ละเอียดบ่ได้
<laughs> โต๊ะนี้ทำมาพิเศษเลยนี่
โต๊ะขององค์การบริหาร
อ๋อ โต๊ะขององค์
โต๊ะขององค์การสวนสัตว์
อ๋อ โต๊ะขององค์การสวนสัตว์เหรอคะอืมเบิ่งน้องสาวพี่ โอ้ยแซ่บแล้วก็มีพี่ช้างกันอยู่หลายเชือกเลยนะคะเนี่ย อืม ชลมุนกันสุดๆเลย อร่อยอร่อยกันมากเลย อิ่มบ่ปานนี้เหรอ
แก้วอย่ามาอย่ามาแน่เฮ้ยอย่ามาอุ้ยเบิ่ง
ไม่ไปไม่ไป นี่เว้ยแซ่บโอ้ทางพุ่นก็
จะได้ขวางโลกเลย
พี่ๆเขาก็แซ่บอร่อยอร่อยกันทั่วหน้าเลย โต๊ะยาวด้วย
แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ้วนแล้วพอแล้ว
แน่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 
ดูดูดู
พ่อพ่อจะพังโต๊ะ
ดูกวาดกวาด
แล้ว
อันนี้พี่พี่อะไรนะเนี่ยนี่พี่เม้นลูกพ่อดอย
น้ำค้าง น้ำค้างน้ำค้างใช่ไหม
พี่น้ำค้างอืม
นี่ในลูกพ่อดอย
ครับ อืม กินกับลูกลุงดอยเลยนะนี่ยืนกินกับลูกลุงดอย
อืมกินกับน้ำค้างลูกลุง
ของน้าก็หูเฮ็ดบ่อนของแม่เจี๊ยบอันมิ่นบ่ขึ้นของนางนี่
คะ อันไหนคะ
เพิ่นเขามิ่นบ่ได้แหม
ผู้ใดคะ
คือแม่เจี๊ยบแหม
อัน
แล้วหูกดกดมิ่นบ่
คะ
หูกดบ่กดบล็อกแหมเพิ่นเพิ่นเออ
อย่างเงี้ยค่ะ ปัดปัดขึ้น
บ่เพิ่นเข้ามิ่นบ่ได้
อันนี้มินก็บ่รู้เด้ค่ะ
โอ้ย
อันนี้
คือมีเจียบของมินเฮาบ่ได้ว่าเฮาไปกดถึงเลยดอกบอก บอก
อืมเดี๋ยวเอ่อคือต้องเบิ่งยอดจากไลฟ์สดลงเพราะว่าเบิ่ง
ไหน
อันนี้หนูก็บ่รู้คือกันนะคะ ค่ะ
ต้นใบสีหินพาน
โอ้ยน้องโอ้น้องตะวัน โอ้ หันหน้ามาหาเจ้าภาพก่อน เจ้าภาพ ผมอยากกินด้วย เจ้าภาพ เจ้าของวันเกิดวันนี้ แก้วเอ้ย กินกับพี่ตะวัน อิ่มบ้างยัง <laughs> ไม่มีวี่แววว่าจะอิ่มเอา เอากินกับพี่ตะวันนะอยู่ใกล้ๆกัน โอ้เสบว่าสันโอ้โหย
ป้ายมหาวันอยู่อะไรป้าย
พี่ตะวันอยู่ไหนเนาะพี่ตะวันไปไหนละ หือ กินก็ต้องวางมาด โอ้โห ดูท่า กินตั้งแต่เขายังไม่ทันเปิดพิธี จนตอนนี้ก็ยังไม่หยุดกิน เด็กอ้วน <laughs> แก้วตาเป็นเด็กสมบูรณ์ <laughs> อืม เอาแก้วเอ้ย ให้พี่อุ้มเขากินด้วย แน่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 พ่อพ่อปีนแล้วพ่อ พ่อปีนแล้วพ่อ พ่อปีนแล้ว
ไม่ใช่ของเราได้ พยานมีหลักฐานเยอะด้วย
ดูนะคะสาวแก้วขาสั่นมีการเหยียบอีก เอ้ยคักหลายเนาะ
<laughs> หมั่นไส้ เด็กอ้วน
นี่น้องแก้วตาเจริญพลังนะคะ มากับคุณแม่
<laughs>
บ่ลงบ่ลง บ่ได้บ่ได้แม่ต้อย
เออ เอาเว้ย เจ้าของไหนไหน
กินบ่ถึงมีใส่วิธีขึ้นเหยียบอีกแล้วนั่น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 
<laughs>
เดี๋ยวแม่ต้อยจัดการเด้อ
<laughs> อันนี้นี่ มีเคืองนะ มีเคืองนะ ฮะ ค่ะ
เดี๋ยวแก้วตาขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ ครอบครัวแก้วตา ค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles>
ไม่เดินเองเดินหรือขี่รถ
ค่ะสำหรับ
เนี่ย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มิ่งคงต้องขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในครั้งนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ